เพชรยนต์สวัสดีค่ะ อยู่กับจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาด้านการขายอีกแล้วเช่นเคยวันนี้จ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้ขอหยิบยกรถสวยหรูสไตล์ผู้บริหารมารีวิวแล้วกันเนาะวันนี้ขอนำเสนอเป็น Toyota Camry ปี 2012 นะคะ เครื่อง 2.0 ตัว G นะคะ คันนี้ที่เพชรยนต์เสนอขายเพียงราคา 475,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตกผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 เองนะคะสำหรับคนที่นะจัดเต็มนะคะ ไม่ต้องใช้งบดาวก็ผ่อนแค่ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้าท่านไหนที่สนใจและมองหาหน้า Camry นะคะ Toyota Camry หน้าเก่าโฉมเก่า สภาพสวยเดิมๆแบบนี้อยู่จ๊ะจ๋าแนะนำเป็นคันนี้เลยนะ ไมล์น้อยนะคะ ไมล์อยู่ที่140,000กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะ สภาพสวยเดิมทั้งคันพร้อมใช้งานไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม ใช้กันยาวๆ ไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปดูความใหม่ความเดิมรอบคันนะคะ มาดูความสวยอันดับแรกกันเลยนะคะ กับไฟ multi-reflector นะคะ สภาพสวยๆเดิมๆ ดวงไฟโคมไฟนะคะ ยังใสๆไม่มีรอยหมองนะแล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมสวยๆ วาวๆ แบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็ถัดมานะคะ ทะเบียนนี้ลูกค้าก็จะได้ไปพร้อมกับตัวรถเลย สภาพตัวรถภายนอกค่อนข้างจะแทบ100%นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาไฟนะคะ กระจังหน้า แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้คือมีครบครันเลย สภาพตรงปกแน่นอนค่ะ สวยงามหรูสไตล์ผู้บริหารแน่นอน กับราคาแค่ 475,000 บาทนะคะ คือคุ้มมากๆนะ สภาพโดยรวมนะคะ แทบ100%ไม่มีรอยตำหนิเลยนะ และเป็นรุ่นที่หายากแล้วนะคะ ลูกค้าราคานี้มีมาไม่บ่อยนะ นานๆเข้ามาทีนึงนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของล้อ ล้อเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ อันนี้คือสภาพแม็กเดิมๆยางเดิมๆเลยนะคะ เป็นยางปี 2020 นะ อันนี้ได้เป็นยางปี 2020 ลูกค้าใช้งานได้ไปอีกยาวๆเลยนะ ความใหม่นะคะของยางหนวดกุ้งยังอยู่เลยเนาะ แล้วก็ส่วนของใต้ซุ้มล้อ ใต้ซุ้มล้อยังมีรอยสีมาร์ค QC แต้มอยู่เลยนะคะ แต้มมาจากโรงงานนะ รถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวจริงนะ สามารถเอาสำเนาไปเช็คได้ที่โชว์รูมเลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของ กระจกนะคะ เป็นกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถัดมาด้านบนตรงประตูนะคะ อันนี้คือตัดติดกันสาดมาให้นะคะ พร้อมเลยนะ แล้วขอบประตูก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ สภาพสวยเดิมน่าใช้งานมากนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากมาดูรถตัวจริงนะคะ มาได้ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 ค่ะ นะคะ เราพร้อมให้ลูกค้ามา test รถของเราได้เลย มาทดลองขับและมาดูรถตัวจริงนะคะ หรือจะมาสอบถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดก็สามารถสอบถามโทรเข้ามาหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะจ๊ะจ๋าพร้อม standby และรอรับสายลูกค้าตลอดเวลาเลยเนาะ สำหรับด้านหลังนะคะ ลูกค้ามาดูความสวยด้านหลังนี่นะคะ มาดูในส่วนของไฟนะคะ ดวงไฟเขาจะเป็นไฟ LED แบบนี้เลยนะ อันนี้ดูชัดๆเลยคือสภาพสวยเดิมมาก แล้วก็สัญลักษณ์ 2.0 ตัว G นะคะ แล้วก็นะคะมีเซ็นเซอร์นะคะ ติดมาให้ด้วยนะ อันนี้คือเซ็นเซอร์นะ ติดมากับตัวรถเลย สภาพเดิมน่าใช้งานสวยจริงๆค่ะ ใครที่ชอบรถนะคะ รถหรูแบบนี้ราคาถูกแบบนี้ ประหยัดเงินในกระเป๋าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นรถเดิมทั้งคัน ไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำแน่นอนนะ อันนี้คือการันตีได้เลยเพราะว่าบริษัทเพชรยนต์ของเราคัดรถสวยเกรด A คุณภาพเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ใช่เกรด A เราไม่นำเข้าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาลูกค้านะคะ ไปชมความเดิมความใหม่ของรถคันนี้กันนะคะ ว่าลูกค้าอยากตัดสินใจซื้อนะคะ ในราคานี้คุ้มค่าหรือไม่นะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ภายในไปดูกันเลย มาดูในส่วนของความใหม่ความเดิมภายในนะคะ รถคันนี้นะคะ อันดับแรกมาดูในส่วนของแผงประตูนะคะ แผงประตูนะคะจะเป็นสีครีมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีนะที่ ปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าจะเป็นลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้เลย ตัดกับตัวรถหรูหราสวยงามมาก ดูใหม่นะคะ อันนี้คือสภาพเดิมๆนะคะ จะให้ลูกค้าดูไปพร้อมๆกันเลย แล้วก็มาดูในส่วนของนะคะน็อตนะคะ ข้างประตูนะคะ อันนี้คือยังมีสีมาร์กสีแต้มจาก QC โรงงานมาเลยนะคะ อันนี้จะเป็นขอบกระดูกงูนะคะ เป็นยางเดิมๆแบบนี้เลย นะคะ ให้ดูความละเอียดรอบคันรถนะ สภาพยังเดิมๆทุกอย่างนะคะ แล้วก็เรามาดูในส่วนของเบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีม เป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย สภาพเบาะไม่ช้ำนะคะ ไม่ชำรุดเลย พร้อมใช้งานมากนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานทนุถนอมดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะ รถปี 12 ผ่านมาเกือบ 9 ปี แต่สภาพแทบจะ 100% แบบนี้หาค่อนข้างยากแล้วนะคะนะ เพราะว่ารถเราไม่ช้ำเลย แล้วก็มาดูในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบนะคะ หุ้มหนังสีดำ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันแล้วเนาะ แล้วก็เดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะคะ พวงมาลัยออกแบบมาค่อนข้างจะออกเป็นแนวสปอร์ตนิดนึง นะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าปัดนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยแสดงผลเนาะ ส่วนคอนโซลด้านหน้าตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นช่องแอร์แล้วก็นะคะ เครื่องเล่น VCD วิทยุ FM นะคะ แล้วก็แอร์เป็นแอร์ออโต้นะสำหรับคันนี้ แล้วก็จะมีช่องเก็บสัมภาระนะ แบบนี้เลยสวยหรูมาก น่าใช้งานพร้อมใช้งานจริงๆนะคะ คอนโซลตรงกลางเป็นสีน้ำตาลลายไม้เนาะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันได 1 2 3 4 5 speed นะคะ เกียร์เป็นแบบ 5 speed เนาะ ภายในค่อนข้างจะ 100%พร้อมใช้งาน น่าใช้งานนะ คุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะ ในราคาเพียง 475,000 บาทนะคะ เพราะว่าเป็นเบาะปรับอัตโนมัติไฟฟ้าทั้ง 2 เบาะหน้าแล้วนะคะ แล้วก็นะคะนั่นที่บังนะคะ แดด เปิดปุ๊บเราก็ไฟก็จะเปิดให้เลยอัตโนมัติ คือสวยงามมากนะคะ ตอบโจทย์รถหรูสไตล์ผู้บริหารจริงๆนะคะเอามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลย สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ใหม่เช่นกันนะคะ นี่คือสภาพรถเดิมๆนะ อันนี้ให้ดูไปพร้อมๆกันเลย ไม่จกตาแน่นอนค่ะ สภาพรถไม่จกตาแน่นอน รับรองตรงปกแน่นะคะ เพราะว่าที่ลูกค้าดูคลิปที่จ๊ะจ๋ารีวิวเนี่ย คือจ๊ะจ๋ารีวิวตามสภาพเลยนะคะ บกพร่องตรงไหนหรือว่ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนเนี่ยจ๊ะจ๋าก็จะบอกลูกค้าไปในคลิปเลยนะ แต่รถคันนี้แทบจะไม่มีตำหนิเลย ไม่มีแม้แต่นิดเดียวเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นความใหม่ความเดิมนะคะ เพราะว่ารถไม่ช้ำเลย รถไม่ช้ำจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าคนขับ แล้วก็เบาะหลังด้านผู้โดยสารนะคะ คือสภาพสวยจริงๆ เดิมทั้งคันแน่นอน 100% ไม่ผ่านการชนแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ฝาท้ายกระโปรงนะคะ ท้ายกระโปรงด้านหลังกัน ใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจรถคันนี้นะคะ รีบโทรมาหาจ๊ะจ๋าได้เลย เพราะว่ารถค่อนข้างมาไวไปไวเนาะ มาดูในส่วนของนี่ฝาท้ายกระโปรงนะคะ นี่เลย ฝาท้ายกระโปรงก็จะมีนะคะ ตะข่ายกันนะคะ กันร่วงนะคะ เวลาเราใส่ แล้วก็ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีที่เก็บล้ออะไหล่นะคะ แบบนี้เลย ได้ล้ออะไหล่ ได้แม่แรงนะคะ แล้วก็ประแจ รถพร้อมใช้งาน 100% ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม ลูกค้าได้ไปก็ ใช้งานไปยาวๆเลยนะคะ ลูกค้าอยากซื้อสด อยากจัดไฟแนนซ์ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ใช้เอกสารอะไรบ้างนะ ลูกค้าก็สามารถ สอบถามเข้ามาหาจ๊ะจ๋าได้นะ โทรมาเลยหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ห้องเครื่องยนต์กันนะ เครื่องยนต์คันนี้จะใหม่จะเดิมยังไงนะ เรามาดูพร้อมกันได้เลย อันนี้คือสภาพนะคะเดิมๆของฝากระโปรงรถคันนี้นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.0 เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ลูกค้า ให้มาดูพร้อมๆกันเลยนะ อันนี้คือเครื่องยนต์เดิมๆ เครื่องยนต์ที่แห้งไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่อง และพร้อมได้แบตเตอรี่ใหม่ๆเพิ่งเปลี่ยนให้เลยสดๆร้อนๆ อันนี้ลูกค้าก็จะได้พร้อมไปพร้อมกับตัวรถเลยนะ แล้วก็มาดูในส่วนของเม็ดอาร์คของเครื่องยนต์ ตัวถังตัวเครื่อง ทุกชิ้นส่วนทุกอย่างน็อตไม่มีรอยขยับรอยขันรอยคายเม็ดอาร์คอยู่ที่เดิมรอยซีล ยังนิ่มๆนะคะ นี้เลย ถ้าใครว่ารถไม่เดิมนะคะ เรานะคะมาดูกันเลย สภาพรถเดิมทั้งคันนะคะ สวยมาก เครื่องยนต์เดิม แน่นนะคะ สตาร์ทปุ๊บติดปั๊บนะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะอะไรทุกชิ้นส่วนหรือว่า อื่นๆเลยนะคะ เราไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราคือมายังไงเราขายอย่างนั้นเลยนะคะ ก็คือรถของเราเดิมแท้แน่นอน 100% จากโรงงานเนาะ สำหรับลูกค้าท่านไหนอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ก็ห้ามพลาดเลย เพราะว่ารถคันนี้ค่อนข้างจะ มาไวไปไว เพราะว่าหายากมากแล้ว ลูกค้า request กันเข้ามาเยอะมากเลยนะ เพราะว่าเป็นที่นิยมกันค่อนข้างเยอะในส่วนของรถหรูสไตล์ผู้บริหารราคาแค่ 475,000 แถมยังไม่น้อย พร้อมใช้งานแบบนี้จ๊ะจ๋าแนะนำและให้รีบตัดสินใจมาหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 บริษัทเปิดทุกวันนะคะ ลูกค้าบริษัทเปิดทุกวันไม่หยุดนักขัตฤกษ์นะคะ สำหรับวันนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ลูกค้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องของจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวรถเข้ามาใหม่ๆทุกวันนะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ